โอ้โหดมากเลยเสียงโบอ่ะ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube <coughs> และก็สวัสดีพี่น้องไปยังพี่น้องชาวเพจเพจ Facebook ครับผม วันนี้พามาชมเอ่อ ไทยเจริญครับ ไทยเจริญตัวนี้น่าจะรุ่นแรกแรก แรกเลยแหละ ไม่รู้ว่าอายุอานามนี่ มากี่ปีแล้วนะครับ แล้วครับปีที่แล้วก็บุกงานโอ้โห ไม่ธรรมดาครับคันนี้ ตอนนี้ก็ กำลังจะได้ฤกษ์แล้วครับได้ฤกษ์ ออกมาเช็คระบบ พร้อม เช็คระบบให้พร้อมครับก่อนลงนาปีปีนี้นะครับตอนนี้ข้าวก็กำลังเริ่ม เลืองเลืองแล้ว <laughs> เลืองเลือง
ทำไมปลาปลาเลย ได้บางโยมมาจีหมดสัน
โอ้ นี่ครับนายช่าง
โอ้
โอ้ไม่ทาหอ
บัตรเจมัน
ไทยเจริญครับไทยเจริญ ไม่รู้ว่ากี่ปีมาแล้วนะครับคันนี้ ช่างรถคันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย จักแล้วโอ้ พลฐานตูมครับ <laughs> นี่เครื่องของอะไรครับลูกพี่
เอ็ม ดี เก้าสอง
เอ็ม ดี เก้าสอง นิสสันบ่ นิสสัน เอ็ม ดี เก้าสองครับกี่แรงครับตัวนี้
สองสองห้า
สองสองห้า โอ้สองร้อยยี่สิบห้าแรง จวดแล้วครับอู้ ปลา จะนับ <laughs> โอ้เทอร์โบลูกใหญ่ครับนี่อันนี้เทอร์โบติดกลับมากับเครื่องบ่ครับหรือว่ามาเกาะเองนี่
ก็เองครับ
เกาะเองบ่ โอ้
ไอ เอช ไอ
อะไรนะ
ไอ เอช ไอ ของ ไอ เอช ไอ
ไอ เอช ไอ เทอร์โบนี่ กี่เท่าไหรครับเทอร์โบนี่ ฮัลโหลพี่เทอร์โบนี่เท่าไหรครับนี่
เทอร์โบ
แรง
สามหมื่นไอ ซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
พร้อมติดตั้ง
อ๋อ อู้เจ๋วเลย เดี๋ยวมารอฟังเสียงครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลัง
สตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทยัง น้องยังจากจอดนางครับ
บ้าบ้ามันเจ๊ง ไป
ตัวนี้ก็นี่ครับ
เตรียมเลย
โรลเลอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าข้างล่างเก้าลูกครับ ข้างบนสองลูก ปีนี้ทำอะไรบ้างครับนี่
อัดโซ่เปลี่ยนโซ่โค
โซนนี้เอาไปอัดบ่
อืออัดนี่ เปลี่ยนโซ่ทำไมมาทา
อ๋อ ก็มีเปลี่ยนโซ่ครับ แล้วก็เปลี่ยนโซ่คอใหม่ แค่นี้บ่
อะไรให้เช็คเช็คพงอะไร ระบบ
ลูกปงลูกปืน ปีที่แล้วก็ทำไว้บ้างแล้วครับ ปีนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เนาะ
ไม่บ้างแล้วปีที่แล้ว
<laughs> ปีที่แล้วหมดกี่แสนครับนี่
ปีที่แล้วหมดแสนห้า
แสนห้า เจ๋วเลย เทเลอร์นี่ไม่ต้องเช็คบ่
เทเลอร์เช็คเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเทเลอร์ออกงานประจำครับ คันหนึ่งเห็นไหมครับเทเลอร์สิบล้อนั่นนี่ ไอ้หลงครับไอ้หลงเพลาเดียวบ่ เพลาเดียวครับตัวนี้ แล้วก็รถเกี่ยว ทิฟฟี่ ร้อยเก้าห้า เนี่ย สภาพนี้เลยนะครับนี่ทั้งบันไดทั้งอะไรมาอย่างนี้เลยนะ โอ้โห แล้วก็กับคันนี้ครับไทยเจริญ ใช่ไหมไทยเจริญไหมนี่ อ๋อทรงเป็นทรงไทยเจริญ เอ้าทำไมสติ๊กเกอร์เขาว่าอะไรพลอยเจริญนะ คอมเมนต์มาได้นะครับโอ้โห ปีที่แล้วก็ บุกงานก็น่าจะได้โอเคอยู่นะได้กี่ไร่กี่ไร่ครับปีที่แล้วเนี่ย
แปดร้อย
แปดร้อย
แปดร้อย เท่าไหร่แปดร้อยยี่สิบสี่ไร่หรือเปล่า
โอ้ ถือว่าได้เยอะนะครับแปดร้อยยี่สิบสี่ไร่นี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอ้กนุยอย่า อันนี้เขาเรียกว่าปั๊มของอะไรครับลูกพี่
ได้กินยี่สิบสอง
ไดกินยี่สิบสอง
แกไม่โคตร
ปั๊มเดียวเนาะ โอ้เจ๋วเลยครับ เฮ้ย <laughs>
คนขับในอนาคต
นี่บอกคนขับอย่าเด็กปั้นครับเด็กปั้น
เบอร์สิบเจ็ดบางโยงว่าจ้ะ
อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวมา ค่อยรอรอฟังเสียงครับพี่น้อง อุ้มกี่ตันครับคันนี้
อุ้ม ประมาณสองตัน
สองตัน
สองตันถึงสองตันสอง
ยะพอดีเลยครับ
ตัวเดินเป็นสิบสองนอก
ตัวเดินนี่นะ สิบสองนอก
เขายังไม่ได้ซื้อ
ช่างถอดได้บ่ อ่ะเดี๋ยวมารอฟังเสียงกันครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาออกไปข้างนอกครับ เป็นยังไงครับช่าง <laughs> โอ้ เปลี่ยนไดครับ ไดไปมุนลูคลางนะเป๊ก <laughs> หยับจะดับ นี่ครับช่างเรือครับช่างเรือ โอ้ ติดแล้วครับติดแล้ว โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ ดูโรงจอดไหม <laughs> พอดีปากเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าทรงไหนนะครับอ่าเขาว่าทรงไทยเจริญแต่ไม่รู้ว่าอู่จริงๆนี่เป็นอู่ไหนนะครับ แต่เห็นสติ๊กเกอร์เขาว่าพลอยเจริญนะโอ้ยกปากได้สูงมากเลย ดูครับพี่น้อง ไม่ยอมมาไฟแจ้ง โอ้เสียงครับเสียงโหดมากเลย โอ้แต่ฝั่งนี้เป็นไทยเจริญนะครับเนี่ย โบโหดมากเลยเสียงโบอ่ะ ได้ ได้ ได้ยัง อ๋อ อ่ะว่าไงครับพี่น้อง คันนี้ ก็พร้อมนะครับตอนนี้ก็เอาออกมาเช็ค อ่าเตรียมพร้อมสำหรับนาปี สองห้าหกสี่ปีนี้ครับผม โอ้ ดูโซ่ไหม แต่ยกปากได้สูงมากเลย <laughs> โอ้ยกปากได้สูงมากเลยครับ นี่ครับ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วครับพี่น้องตอนนี้ข้าวก็กำลังเริ่ม สุกจองๆแล้วครับ <laughs> สุกจองๆสุกปลายๆก็ ทีมงานรถเกี่ยวข้าวก็เริ่มที่จะเอารถออกมาเช็ค กันทุกทีมงานแล้วครับตอนนี้ คันนี้น่าจะปีที่แล้วก็น่าจะทำไว้เยอะอยู่แล้วครับปี ปีนี้ก็เหลือแค่โซ่กับโซ่คอเนาะ แล้วก็เช็คลูกบงลูกปืนสายพานธรรมดาครับ แต่ยกปากได้สูงมากเลย
เกี่ยวด้วยขายด้วยแปดแสนสาม
เกี่ยวด้วยขายด้วยแปดแสนสามครับ
ยกคู่ไปเลยครับ
พร้อมพร้อมบิวให้เลยเนาะ ใช่ไหม
บิ้วให้เสร็จเลย
นี่ครับ บิวให้เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง
ลั่นปัดลั่นปัด แต่ตาตานุ่งติ้งไม่
เพราะว่าค่าบิวก็หลายแสนอยู่นะ <laughs> อ่ะคู่นี้ครับแปดแสนสามว่าไงครับ เทเลอร์อ่า ไอหลงฟูสู้หลงเนาะ ร้อยเก้าห้าเบรจิฟี่ สิบล้อครับเพลาเดียว นี่ครับคู่กับ ไทยเจริญการช่างครับ แปดแสนสามหมื่นบาท เจ้าของบอกว่างั้นนะ ใครสนใจก็ แวะ มาโชว์มาช่วยดูได้ครับ เครื่อง เอ็ม ดี
ร่นแต่เดินเพิ่มเตี้ยอ้อย
เอ็ม ดี สิ
เอ็ม ดี เก้าสอง
นิสสัน เอ็ม ดี เก้าสอง สองสองห้า อันนี้รวมโบป่ะ
ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่หยับจะนับ อ่ะ ถ้ามีคนมาดูขายไหมนี่
ขายแต่ต้องบิ้วให้เสร็จก่อนแล้ว
อ๋อ เจ้าของบอกว่าต้องบิวบิวเดี๋ยวบิวให้เสร็จครับราคานี้บิวให้พร้อมเกี่ยวไปเลยครับ ขับไปส่งเลยบ่ ขับไปส่งให้ด้วยบ่
เอาไปส่งแถมคุณไอ้แถมเจ้าของขับให้อีกปีหนึ่ง
โอ้เจ้าของขับให้อีกปีหนึ่งด้วยอ่ะ ใครสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์แปดหก แปดเจ็ดสี่ ศูนย์แปดแปดเก้านี่ จัดไป บิวให้พร้อมเกี่ยวให้พร้อม ปีแรกครับ สภาพนี้ พร้อมเทรลเลอร์นะครับ แปดแสนสามหมื่น บาท อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ บายบายครับผมสวัสดีครับ